ปัญหาใต้ตาเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกของคนไทยมากค่ะมีปัญหาใต้ตากันเยอะมากคนไทยอ่ะรู้หรือไม่ว่าการรักษาเนี่ยมันแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะปัญหาใต้ตาที่พบเจอบ่อยๆนะคะก็จะมี4ปัญหาด้วยกันก็คือ1ใต้ตาคล้ำ2มีร่องใต้ตา3มีถุงใต้ตาและ4มีริ้วรอยรอบดวงตาวันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องของใต้ตาคล้ำละกันนะคะบางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องร่องน้ำตาวิธีนี้เราไม่สามารถแก้ไขด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์ได้ฉีดเข้าไปมันยิ่งนูนออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวยาที่จะช่วยแก้ไขเรื่องใต้ตาคล้ำเนี่ยก็ต้องไม่มีน้ำหนักมากนะคะอันนี้แนะนำเป็นโปรแกรม Glass Skin Plus ได้เลยนะคะสามารถแก้ไขเรื่องใต้ตาแล้วก็รูขุมขนบริเวณหน้าแก้มไปในครั้งเดียวกันได้เลยค่ะรักษาได้นะคะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนที่ Raktaclinic ทั้ง2สาขาอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบ้านโป่งคุณหมอจริงๆมีประสบการณ์จริงๆแล้วก็ยาฉีดมีอย.จริงๆนะคะเดี๋ยวเราเจอกัน